อันหนึ่งภิกขุใด รับก็ดีให้รับก็ดี ซึ่งทองเงิน หรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสักยปาจิตติ รับให้รับ ยินดีทองเงินที่เขาเก็บไว้ให้ นะ เพราะฉะนั้นประเด็นก็แค่ตรงนี้ ต่อมาอีกพระองค์บอกว่าอะไร อันหนึ่งภิกขุใดถึงความซื้อและการขายด้วยรูปิยะ มีประการต่างๆเป็นนิสักยปาจิตติ ได้มาแล้วเอาไปซื้อขาย ก็ผิดอีก แต่ถ้าฆราวาสซื้อขาย ไม่เกี่ยวกับภิกขุ นะ ในนิสสัคคีข้อที่10การเกี่ยวข้องกับเงินได้ไหมได้ เราคิดแบบหยาบๆแบบฆราวาสว่าพอรับไม่ได้ก็เกี่ยวข้องไม่ได้เลย หยาบเกินไป เกี่ยวข้องยังไง นะ พระราชาส่งทูตมานะ ส่งทรัพย์สำหรับจับจ่ายจีวรมาด้วยทูตเฉพาะภิกขุว่า เจ้าจงจ่ายจีวร นะด้วยทรัพย์สำหรับจับจ่ายจีวรนี้ นะ แก่ภิกขุเนี่ย พอทูตรับตัง รับเงินจาก พระราชามาแล้ว ก็ นำมาเพื่อจะทำเป็นจีวรให้กับภิกขุ พอมาถึงภิกขุปุ๊บก็บอกว่าอ่ะเงินทองเนี้ยนำมาเฉพาะท่าน เพื่อใช้สำหรับจีวร รับเงินไปภิกขุบอกไม่รับพวกเราไม่ได้รับเงินทอง นะ เรารับแต่เช่นถ้าจีวรก็รับแต่จีวรอันเป็นของควรโดยการ <coughs> ทีนี้ เห็นไหมว่าทูตเนี่ย ทำผิดจากที่พระราชาบอกมา เพราะแทนที่จะเอาทรัพย์ไปทำจีวรให้ภิกขุ กลับเอาทรัพย์ไปให้ภิกขุ ภิกขุก็ปฏิเสธ นะ ปฏิเสธแล้วถ้า ทูตเฉยก็ทำอะไรต่อไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ถามต่อถูกต้องไหม ทีนี้ เนื่องจากพระราชาสั่งมา จีวรนั้น ย่อมไม่สำเร็จประโยชน์แน่เลยจริงไหม ทูตก็ต้องทำให้สำเร็จประโยชน์ ทูตจะสำเร็จประโยชน์ง่ายๆแค่เอาเงินมาให้ภิกขุแล้วให้ภิกขุไปจัดการเองเพราะไม่รู้ไง ไม่รู้วินัยของภิกขุ ดังนั้นไม่รู้วินัยเนี่ย ก็คือภิกขุเป็นคนรู้วินัยภิกขุจะเป็นคน ปฏิเสธ นะ พอปฏิเสธเสร็จเขาต้องทำให้สำเร็จเขาก็จะถามว่าเอ๊ะแล้วใครจัดการแทนให้ท่านได้ไหมเพราะทูตไงก็ต้องกลับเมืองถูกต้องไหมไปรายงานให้พระราชา ทูตก็ต้องขวนขวายต่อเพื่อให้จีวรนั้นสำเร็จแก่ภิกขุกถูกต้องไหม ภิกทูตก็เลยต้องถามต่อเอ๊ะแล้วใครจะจัดการให้ท่านได้บ้างล่ะ มีใครเป็นผู้ทำกิจธุระแทนสงฆ์ให้ได้ไหม เขาเรียกว่าไวยาวัจกร ดังนั้นภิกขุเนี่ย มีความจำเป็น โดยธรรมวินัยที่ต้องมีไวยาวัจกร มีผู้ดูแลให้